อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับนะฮะมีคนเอ่อ request มาแล้วผมว่าว่าให้รีวิวถาดด้านบนบ้างนะครับนะเดี๋ยวจะมาดูนะว่าเหลืออะไรบ้าง <laughs> อ่ะโอเคอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ส่วนใหญ่ถาดนี้จะเป็นพวกเจริญพรล่างนะ ตอนนี้ก็เงียบๆหน่อยนะฮะเรื่อยๆนะไม่เหมือนแบบไม่ไม่ไม่แบบตูมตามเหมือนเจริญพรบนเท่าไหร่นะช่วงนี้ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงพายเงินนะครับผมนี่มีไฟอยู่ตรงนี้แหละก็จะสว่างขึ้นนิดนึงแต่ว่าจะสะท้อนหน่อยก็อดทนนิดนึงนะฮะเลขแปดห้าแปดศูนย์นะครับผมเป็นบล็อกธรรมดานะข้างหลังก็พิมพ์ธรรมดานะครับ องค์นี้ค่อนข้างสวยนะจากเนื้อทองแดงพายเงินนะครับ ส่วนใหญ่จะด่างๆเนาะใครเล่นอยู่แล้วนะใครมีอยู่แล้วจะรู้อยู่ว่าทองแดงพายเงินค่อนข้างจะด่างซะส่วนใหญ่นะหาแบบสวยๆยากอยู่ นี่ สวยๆต้องอันนี้ฮะนี่สวยจริงไม่จกตานะครับผม อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ สวยทั้งสามองค์เลยนะครับ พิมพ์ป้องอ้อยทั้งหมดเลยนะส่วนใหญ่จะผมจะชอบพิมพ์ป้องอ้อยเนาะนี่ครับ สวยทั้งสามองค์แล้วก็เป็นเอ่อบล็อกธรรมดาทั้งหมดนะครับผมก็มีเลขตามนี้นะฮะห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งเจ็ดห้าสามแล้วก็ห้าหกหกสี่สวยงามทั้งหมดเลย ทั้งสีสวยและจมูกสวยนี่พวกนี้คือสวยงามอ่ะต่อมาเป็นเนื้ออัลปาก้านะที่สีค่อนข้างใสนะใสพอๆกับเนื้อเงินเลยนะครับ องค์นี้จะใสกว่าองค์นี้นิดหนึ่งนะครับอันนี้ออกเหลืองนิดๆนะฮะเลขสี่หนึ่งห้าเจ็ดนะกับเลขสามสามแปดสองนี่ด้านหลังสวยวิ้งอ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ซูมให้ดูนี่ครับเป็นไงผิวใสปิ๊งนะฮะนี่เนาะออ่างเนาะบล็อกธรรมดานะอันนี้นะนี่บล็อกธรรมดาอ่ะต่อไปเป็นเนื้อมหาชนวนนะผมนี่เนื้อมหาชนวนมีอยู่สององค์นะอ่ะเดี๋ยวดูองค์นี้ก่อนนี่องค์นี้จะเป็นสีออกออกออกน้ำทองนิดหนึ่งนะไม่แน่ใจว่าเออเนี่ยเป็นจะเป็นคราบตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมคราบคราบหน่อยองค์โดยรวมออกเป็นสีทองนะครับเอ่ออันนี้เป็นบล็อกข้างหน้าเนี่ยเป็นบล็อกธรรมดานะแต่ว่าด้านหลังเป็นบล็อกไม่มีรอเรือนะครับ นะ นะคะสวรรค์เห็นไหม นี่อันนี้เป็นบล็อกไม่มีรอเรือนะ แต่ด้านหน้าเป็นบล็อกธรรมดานะ ด้านหลังเป็นบล็อกไม่มีรอเรือเลขหนึ่ง สามสองหนึ่งนี่เนื้อมหาชนวนตรงนี้ จมูกสวย นี่จมูกจมูกนะครับ ส่วนองค์นี้ เก็บก่อน อ่ะส่วนองค์นี้เป็นเอ่อเนื้อมหาชนวนเหมือนกันออก สีออกเอ่อ สีเขียวปีกแมงทับนะประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นบล็อกทองคำนะผมนี่สระโอหางยาวนะมีรอยแตกนะเห็นไหม ตรงนี้ลากมาจนถึง ตรงด้านล่างนี้นะยอหญิงเห็นไหม อ่า ตรงนี้ก็จะมีด่างๆนิดนึงนะครับนี่ด่างตรงนี้หน่อย แต่ว่าความพิเศษก็คือเป็นบล็อกทองคำแล้วก็เป็นบล็อกไม่มีรอเรือด้วยนะเป็นนะคะสวรรค์นะครับ นี่ สวยๆชัดเจนสีออกเขียว ตรงนี้ก็เลี่ยมเรียบร้อยนะครับสวยงาม ต่อมาเป็น เนื้อชนวนด้านนะผม ชนวนด้านก็จะมีคาบๆด่างๆหน่อยนะครับ อันนี้ชนวนด้านนี่เป็นอยู่ในเอ่อลังลุ้นนะลังลุ้นธรรมดาเลขสองเก้าสองหนึ่ง ส่วนมหาชนวนนั้นมันอยู่ในกองบุญมหาชนวนเนาะ ใครใครที่ ไม่รู้นะก็ตามนี้นะครับส่วนนี้เป็นทองแดง พรายเงินแต่ว่าเป็นลงยาจีวรแล้วก็ไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับผมเป็นขอบเรียบนะเลขหนึ่งหกเจ็ด ขอบเรียบก็จะมีด่างๆหน่อย จมูกก็จะมีด่างๆนิดนึงนะครับ นี่สำหรับทองแดงพรายเงินลงยันจีวรนะสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์ อ่ะแล้วก็มีสององค์นี้อันนี้ก็เป็นทองแดงพรายเงินนะ เอ่อ ไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับผมเป็นพิมพ์ป้องอ้อยนะไม่ได้ลงยาจีวรนะอันนี้ เลขหนึ่งหกหนึ่ง แล้วก็เลขหนึ่งสองห้านะครับ มีอยู่สององค์สีสวยทั้งคู่ นะครับออกสีออกเอ่อออกสีทองสีทองแดงหน่อยนะครับ พายเงินแต่ไม่ออกทีพายเงินนะเป็นทองออกทองแดง แล้วก็มีอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบลงยาจีวรนะฮะเลขสี่เจ็ดอาจจะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ลงยาเลอะนิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะ นี่ สวยงามนะครับแล้วก็มีเนื้อเงินนะที่ ยังเหลืออยู่ นะนี่ เนื้อเงินขอบเรียบนะไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับเลขหนึ่งสามเจ็ดนี่ สวยงามเนื้อเงิน อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับผม อันนี้ให้ดูจมูก โอ้โห เป็นสันเลยเห็นไหม นี่จมูกเป็นสันนะครับ สำหรับเจริญพรล่างก็มีเท่านี้นะฮะ แล้วก็มีอันนี้เป็นไตรมาสนะ เนื้อมหาชนวนเลขหนึ่งแปดแปดสาม สีออกลุ้งนิดนึงนะครับ อ่ะ เป็นไตรมาสนะ เป็นไตรมาสก็มีอันนี้อีกนะครับ พิมพ์ เอ่อ สร้างบารมีนะ พิมพ์หลวงพ่อคูณนะครับ มีเนื้อมหาชนวนเนื้อสัตตะหน้ากาก อันนี้น่าจะเป็นหน้ากาก เอ่อ ชนวนนะ ไม่ก็หน้ากากนวะนะ อันนั้น ก็นี่ครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ไตรมาสนะ อันนี้พี่ไตรมาสพิมพ์ เอ่อ พิมพ์สร้างบารมีสร้างปีหกสามนะครับ อันนี้มหาชนวนเนาะ ก็ดอกลุงลุง เอ่อ ลุงลุงนิดนึง อ่า ก็เหลือสององค์นี้ ต่อไปก็เป็นพวกเปลวเทียนนะ เปลวเทียนอันนี้ก็ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร เก็บยาว เก็บยาวนะฮะ เก็บยาวเพราะว่านี่ออกยากอยู่นะครับ บอกตรงๆ เพราะว่ามันค่อนข้างเล็กเนาะ อันนี้เนื้อเงิน อันนี้เนื้อ สามเค นะ นี่ สามเค กับเนื้อเงินนะฮะ ใครชอบนะ เหรียญเล็กๆ สำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าให้ลูกอะไรเงี้ย ทักมาได้เลยนะครับ ปล่อยให้เบาๆ ปล่อยขาดทุนไว้ง่าย อันนี้ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะผม ปล่อยขาดทุนนะฮะ ได้มาค่อนข้างแรง แรง แรงพอสมควรเลยแหละ <laughs> สำหรับเปลวเทียนนะ ก็นั่นแหละครับพี่ มีขาดทุนมีกำไรนะ เป็นเรื่องปกตินะครับ ต่อไปเป็นพระพุทธชินราชนะครับผม จักรพรรดิร้อยปีนะฮะ นี่ ด้านหลัง อันนี้เป็นปีกเครื่องบินลงยาเขียวนะครับ เลขหนึ่งศูนย์สาม ส่วนอันนี้เป็น เอ่อ ทองเขาเรียกอะไรนะ ปอกลูกปืนลงยาสีแดงนะ แล้วก็เลขสอง แต่ว่าองค์นี้จะมีตำหนิตรงจมูกนะครับ นี่จมูกจะยุบนะฮะ ยุบ น่าจะหล่นนะ คิดว่านะ แต่เลขสวย เลขสอง แล้วก็ลงยาด้านหลังด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็สวยงามสำหรับนั่งพานนะ เอ่อ อันนี้จะเป็น ไม่รู้เคยเห็นกันเปล่า นี่ อันนี้ปียุค เอ่อ ต้นต้นปีหกสามเนี่ยนะ อันนี้นะ นี่ มงคลเศรษฐีนะฮะ นี่เหรียญมงคลเศรษฐีอ่ะอันนี้เป็นมงคลเศรษฐีนะหกเฉยๆนะปีหกสามเหลือเสือเพ่นนะ อืม นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ นะครับ สวยงามนะจริงๆองค์รุ่นรุ่นนี้ก็ห่างหายหายไปเลยแหละ <laughs> อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาเสือดาวนะดูดิ ให้ดูความฉ่ำความ เงา ช่วงหกสามก็จะสร้างไม่ค่อยเยอะนะพวกเอ่อพวกนี้นะ จะสร้างไม่ค่อยเยอะ ครับ อย่างอันนี้รู้สึกจะมีสิบสี่องค์เองมั้งเนื้อเงินอันเนี้ยเนื้อเงินลงยาม่วงสิบสี่หรือสิบห้าองค์เนี่ย อันนี้ก็จะน่าจะมีร้อยองค์ประมาณเนี้ย เนี่ย ลงยาธงชาติเนาะ อืม อันนี้นั่นแหละ สวยงามนะแล้วก็นี้ก็เนื้อเงินนะครับ นี่ใครอยากได้เนื้อเงินก็ ทักมาคุยได้นะผมนะพวกนี้ก็ตาม เขาเรียกว่าอะไรตามเวลาแล้วก็ตามราคา นะฮะเมื่อก่อนเคยแรงนะปัจจุบันก็อาจจะ drop ลงมาก็ตามนั้นนะฮะ ส่วนนี้เป็นหน้า เออไม่ใช่นะยักษ์ห้าแชะสองนะครับห้าแชะสอง อันนี้เป็นเหรียญแถมยกลังนะครับน่าจะเป็นทองเหลืองลงยาเขียวหน้ากากเงินเลขแปดแปดนะ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อเงินนะลงยาเขียว ขอบม่วงนะฮะเลขสี่ศูนย์นี่ นี่ครับอันนี้เนื้อเงินนะอันนี้เนื้ออันนี้เนื้อทองเหลืองแต่เลขสวยหน้ากากเงิน ก็เบาๆนะฮะทักมาคุยได้พี่สอบถามได้นะ รีวิวไปก่อน นะส่วนราคาเดี๋ยวค่อยมาลงให้อีกทีนะฮะ อ่ะอันนี้เป็นรุ่นรวยพันล้านนะผม เอ่อน่าจะเป็นเหรียญแถม เอ่อแถมทองคำไหมไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นทองทองเหลืองลงยาแดงนะครับ ก็สวยงามช่ำๆนะครับ เลขก็ประมาณนี้สี่ห้าหนึ่งศูนย์นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเฮงพันล้านนะครับเนื้อเงิน อันนี้น่าจะเห็นไปหลายทีแล้วเนื้อเงินลงยา นะอันนี้ก็สวยงามอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หมดละอันนี้ก็จะเป็นต่างวัดแล้วผมอันนี้เป็นวัดจุกเชอนะฮะ นี่รุ่นเมตตาบารมีนะครับเหรียญท้าวเวส นะ แล้วก็มาอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อรวยนะฮะชุดกรรมการเลี่ยมทอง อันนี้จะเป็นเอ่อกระไหลทองลงยาฟ้านะ ก็หลวงพ่อรวยครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันพี่นะถาดบนโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอีกนะมีเนื้อล่างๆอะไรพวกนี้เบาๆอยู่โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ